สวัสดีครับผมก็พบกันครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ตรงกับวันพุธที่ 5 เดือนมีนาคมปี 68 นะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นการตอบข้อคำถามนะครับจากเพื่อนสมาชิกที่พิมพ์ถามเข้ามานะครับในแพลตฟอร์ม YouTube แล้วก็ Facebook บวกกันนะครับก็จะเล่าเรื่องถึงเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งที่เพิ่งจะจบคดีความนะครับในการที่นำอาวุธปืนเนี่ยติดรถแล้วก็ถูกศาลเนี่ยตัดสินนะเรียบร้อยแล้วนะครับถึงแง่คิดที่เป็นประโยชน์สำหรับใครบางคนที่มีความจำเป็นในการที่จะนำพาปืนติดตัวติดรถไปนะครับว่ามันคืออะไรอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังนะครับซึ่งปืนที่ผมเนี่ยหยิบออกมานะครับมี3กระบอกทุกกระบอกเนี่ยถูกตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มต้นนะครับเป็นข้อคำถามข้อแรกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปืนก๊อก นะครับ นี่เลยนะ ปืนก๊อก19 Gen 3นะครับจะถือปืนนิ้วอยู่นอกกลไกนะครับปลดแมกกาซีนทำการ ค้างสไลด์นะครับเพื่อตรวจสอบว่าไม่มีกระสุนปืนปลอดภัยนะครับกระบอกที่1นะครับแบบนี้ นะ ปืนก๊อกเนี่ยสงสัยว่ามันจะมีเสียง นะได้ไหม ปกติหรือไม่ก็แก๊กก็แก๊กตามชื่อเลยนะ ปกติไหมแบบนี้คำตอบนะครับปกติ ไม่ต้องกังวลแต่อย่างใดนะไม่ต้องวิตกกังวลนะครับว่าชิ้นส่วนอะไรมันหลวมมันหลุดนะเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องของการที่ชิ้นส่วนเนี่ยจะต้องมีช่องว่างเล็กๆนะครับในการที่ให้มันเนี่ยให้ตัวได้ให้ขยับตัวนะครับเพื่อความลื่นไหล ในการบริหารกลไกเพราะนั้นไม่ต้องห่วง ปกตินะครับปืนแทบทุกกระบอก นะนอกจากว่าปืนที่มันฟิตแน่นจริงๆนะจึงจะไม่มีเสียงแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีเพราะว่าต้องมีระยะห่างเล็กน้อยนะครับเพราะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับข้อแรกนะครับเรื่องของปืนก๊อกปกติดีนะ ต่อไปนะครับเป็นข้อคำถามนะครับเมื่อประมาณสักช่วงบ่ายๆนะครับท่านหนึ่งนะก็โทรเข้ามาถามนะครับเรื่องของปืนยาว นะว่า6เกลียวกับ12ร่องเกลียว ต่างกันยังไง ผมเคยทำคลิปเอาไว้นะครับอยู่สัก ระยะหนึ่งนะครับ ก็น่าจะหลายเดือนแล้วนะครับหรืออาจจะเป็นปีนะปืนกระบอกนี้นะครับเป็นปืนคานเบียดนะครับ.22 LR ปืนปลอดภัยนะครับ6ร่องเกลียวนะที่เห็นอยู่ นะครับ คำถามก็คือมันต่างกันยังไงนะครับต่างกันที่จำนวนสันเกลียว นะสันเกลียวนะครับถ้าเผื่อว่ามองเข้าไปในลำกล้องซึ่งอันนี้มองไม่เห็นแน่นอนนะครับค่อนข้างมองยากมองเข้าไปเนี่ยมันจะมีสันนะครับที่บิดตัว ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเวียงขวานะครับเวียงขวา บิดตัวเพื่อให้เรื่องของหัวกระสุนเนี่ยมันเคลื่อนที่ผ่านเกลียวนะครับเหล่านั้น หัวกระสุนเนี่ยเมื่อถูกจุดระเบิดนะครับที่ตรง primer แก๊สพ่นนะครับเป็นแก๊สอัดแล้วก็เฉพาะหัวเนี่ยมันจะวิ่งผ่านเกลียวลำกล้องไปมันก็จะบิดตัวนะครับดูเฉพาะหัวนะมันจะหมุนควงรอบตัวเองนะครับเพื่อรักษาแนวการเคลื่อนที่ให้เป็นเส้นตรงนะครับตามหลักฟิสิกส์เรื่องของการอนุรักษ์โมเมนตัม นะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงไปนะครับทีนี้6กับ12เนี่ยต่างกันยังไงก็คือจำนวนนะครับร่องเกลียวสมมติว่านิ้วมือเนี่ยผมเป็นร่องเกลียวนะครับในการจับหัวกระสุน นะจับไปนะครับ6เนี่ยมันก็บังคับให้บิดตัวรอบตัวเองเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็12ร่องเกลียวเช่นกันนะมันก็จะมีความถี่ของจำนวนเกลียวเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับจุดที่มันจะต่างกันก็คือเรื่องของราคาตัวปืน12ร่องเกลียวกับ6ร่องเกลียว12ร่องเกลียวก็จะมี ราคาที่สูงกว่า นะครับก็จะสูงกว่าเนื่องจากว่าการผลิตแน่นอนนะครับในเรื่องของกระบวนการเนี่ยมันก็จะมีความยุ่งยากกว่าในการสร้างร่องเกลียวที่มากกว่านะครับอันที่หนึ่งคือเรื่องของราคา ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการล้างทำความสะอาด นะคิดดูนะครับจำนวนร่องที่มันถี่ถ้าสมมติว่ายิงจำนวนเยอะๆนะหัวกระสุนเนี่ยเป็นตะกั่วนะครับแล้วมันอาจจะเข้าไป อัดที่เกลียวลำกล้อง ในการทำความสะอาดนี่ก็ เอาเรื่องนะ12ร่องเกลียวนะครับก็คิดหนักหน่อย นะเพราะนั้นผมก็เลยให้เป็นข้อแนะนำว่าไม่ต้องไปกังวลนะครับกี่เกลียวก็ใช้ได้ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็งบประมาณถ้าชอบ12ก็ไป12นะครับถ้าชอบที่6ก็มาที่6ไม่แตกต่างอันนี้คือเรื่องของจำนวนเกลียวนะครับในปืนยาวนะ ต่อไปนะครับเรื่องของคะแนนตัวปืนในเวลานี้ นะในเวลานี้ก็ถามผมเข้ามานะครับว่าในเรื่องของราคาตัวปืนหรือคะแนนเนี่ยมัน เป็นอย่างไรบ้างนะจะหาได้จากร้านอะไร นะครับก็ ยากในการให้คำตอบเพราะว่าอย่างที่ผมเนี่ยแจ้งเอาไว้นะครับช่วงนี้ในการนำเข้าอาวุธปืนในประเทศไทยเนี่ยถูกเขาเรียกว่ายังไม่โอเพนยังไม่อนุญาตให้นำเข้าดังนั้นเนี่ยแต่ละร้านก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของการบริหารการจำหน่ายตัวปืนนะครับถ้าเป็นปืนยี่ห้อ CZ ตระกูล CZ ผมก็ทราบนะครับว่า ร้านปืนชาตรีท่านก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายปืน CZ ทั้งหมดนะครับก็เราอาจจะหาที่ร้านปืนชาตรีได้นะครับหรือร้านปืนอื่นๆนะต้องลองดูนะครับปัญหาข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เราไปขอป.3 มา เรียบร้อยในช่วงที่ขอเนี่ยอาจจะใช้เวลาอาจจะ6เดือนหรือว่าปีที่แล้วปรากฏว่าปืนที่เราต้องการเนี่ยมันมีอยู่นะครับแต่พอเราขอป.3 ผ่าน ปุ๊บพรุ่งนี้จะไปรับป.3 เราก็จะเดินทางไปที่ร้านปืนเพื่อที่จะรับตัวปืนที่เรามองเอาไว้ปรากฏว่าปืนหมด นะ จะทำยังไงดี นะครับก็ต้องแสวงหา นะต้องแสวงหานะครับส่วนใหญ่ปืนนะครับที่มีอยู่ตามร้านค้าทั่วไปเนี่ย ก็จะเป็นปืนตัดโอนชื่อผู้จัดการร้านในการระบุป.3 เนี่ยจะต้องระบุเป็นชื่อบุคคลถ้าเผื่อว่าจะแก้ป.3 นะครับแต่ถ้าเผื่อว่าโชคดีนะไปเจอนะครับปืนรุ่นที่เรามองไว้อยู่ก็ถือว่าแจ็คพอตไปนะครับโชคดีนะแต่ก็ต้องทำใจเรื่องของคะแนนที่มันอาจจะดีด ขึ้นไปพอสมควรนะเพราะว่าปีที่แล้วกับเวลานี้ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับ จุดต่อมานะครับผมเนี่ยลงคลิปไปเมื่อ2วันนะครับเรื่องของ อวสานนะครับปืนในไทยกำลังจะหมดแล้วก็จะมีคอมเมนต์เนี่ยผมว่าเกิน 40% ถ้าไปไล่อ่านดูนะครับในคอมเมนต์ด้านล่างเนี่ยก็จะมีบอกว่าเป็นยุคของปืนเถื่อนนะปืนเถื่อนก็จะบูมก็กำลังจะเข้ามานะ ปืนเถื่อนเนี่ยได้ยินบ่อยมากนะครับบ่อยมากทำไมจึงเป็นเช่นนั้น นะมันก็มีเหตุแล้วก็มีผล นะครับ เหตุที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าถ้าปืนถูกกฎหมายนะครับเช่นปืนกระบอกนี้ SIG Sauer นะครับจับถือปืนนิ้วอยู่นอกกลไกปลดแม็ก ครับสไลด์นะครับปืนปลอดภัย นะครับ ปืนกระบอกนี้เป็นปืนถูกต้องตามกฎหมายนะครับถ้าสมมติว่าจะซื้อปืนจะต้องมีการขออนุญาตนะครับแบบป.3 ก่อนในเรื่องของการขออนุญาตแบบป.3 ก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่าย นะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับบางคนเนี่ยยื่นไปแล้ว1เดือน2เดือน6เดือนปีหนึ่งบางทียังไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ารอคิวหรือด้วยปัจจัยอย่างอื่นเราก็ไม่ทราบได้แต่ว่าไม่สามารถขอได้นะครับขอไม่ได้เสร็จปุ๊บเขาก็เกิดเป็นความคิดชั่ววูบผมใช้คำว่าเป็นความคิดชั่ววูบแวบหนึ่งบอกว่า อย่างนี้ก็น่าจะไปที่ปืนเถื่อนเพราะว่าปืนเถื่อนไม่ต้องขอใบอะไร นะมีเงินก็ไปซื้อได้เลยนะครับเป็นความคิดที่ถามว่ามันผิดไหม ผมก็จะบอกนะครับในฐานะของ คนที่มีอาวุธปืนนะครับแล้วก็คนที่เล่นปืน ถามว่าผิดไหมตอบว่าผิดแต่ให้ผิดเพียงแค่ครึ่งหนึ่งเพราะนั่นคือแนวความคิดเป็นความคิดแต่ว่าในเชิงของชีวิตจริงการปฏิบัติจริงๆนะครับคนเหล่านั้นผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเขาก็จะไม่ไปแสวงหา ปืนเถื่อนปืนที่ผิดกฎหมายเพราะเขารู้นะครับว่าอัตราโทษเนี่ยมันสูงนะครับถ้าเผื่อว่าถูกจับนะครับเป็นปืนเถื่อนขึ้นมา จากกระบอกหนึ่งนะสมมติว่ากระบอกนี้ นะถูกขายมานะครับแล้วเป็นปืนเถื่อนไม่มีทะเบียนเป็นปืนแปลง นะต่างๆนะครับ คนที่ครอบครอง นะเมื่อถูกเจ้าหน้าที่ตรวจค้นพบเจอจะไม่มีการรอลงอาญา จะเป็นโทษจำคุกเท่านั้น นะครับผมแจ้งไว้เลยนะให้กับทุกท่านทราบ โทษนะครับในการรอลงอาญาจะไม่มีถึงแม้ว่าจะไม่เคยกระทำความผิดแต่อย่างใด ส่วนใหญ่แล้วจำคุกแน่นอนนะครับเขารู้นะว่าความผิดมันค่อนข้างร้ายแรงดังนั้นเนี่ยในการที่จะทำจริงๆเนี่ยจึงเลี่ยงที่จะไม่ทำแต่คิดได้นะพูดได้ นะครับจึงผิดเพียงแค่ครึ่งเดียวนะอย่าไปหาทำนะครับมันมีเรื่องของสตอรี่เรื่องของเรื่องราวนะครับของปืนเถื่อนเนี่ยผมเคยวิเคราะห์เอาไว้เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ดูนะครับว่าเหตุผลที่มาของปืนเถื่อนเนี่ยมันมี1 2 3มาอย่างไงแล้วก็คนที่ครอบครองปืนเถื่อนก็ไม่ใช่คนที่เลวร้ายเสมอไป นะ ว่ากันไปนะครับตามนั้น และเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องที่สมาชิกถูกจับตอนที่นำพาอาวุธปืนติดรถไปนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับก็คือพี่โต้งนะซึ่งผมได้พูดคุยพี่โต้งเนี่ยประมาณสักช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา แล้วท่านก็ให้เอกสารผมไว้จำนวนหนึ่งนะครับเรื่องของคดีความ นะครับว่าอะไรอย่างไรบ้างผมอ่านโดยละเอียดแล้วนะครับก็เลยว่าจะมาสรุปให้กับเพื่อนสมาชิกเนี่ยได้รับฟังกันถึงแง่มุมที่เป็นประโยชน์สำหรับใครบางคนที่จะต้องนำปืนติดรถไปเพื่อที่จะไปทำธุระต่างๆนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าทำไมพี่โต้งเนี่ยจึงเรียกว่าจากโทษหนักเนี่ยจึงค่อนข้างเบานะครับทุกสิ่งอย่างเนี่ยเหลือเพียงแค่โทษปรับเท่านั้นนะครับเพราะอะไรอย่างนี้เลยนะก็คือนำตัวปืนเนี่ยใส่กล่องล็อกกุญแจไว้ จุดนี้สำคัญมากนะครับในการเคลื่อนย้ายอาวุธปืน ก็คือเป็นการแสดงเจตนาว่า เราเนี่ยไม่ต้องการใช้อาวุธปืนระหว่างทางเป็นการล็อกกุญแจ นะถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่ท่านก็แย้งนะครับว่ากุญแจก็น่าอยู่ใกล้ตัวแหละนู่นนี่นั่นแต่มันเป็นการแสดงเจตนาว่าเราเนี่ยไม่ต้องการที่จะใช้อาวุธปืนนะครับเมื่อเปิดออกมาแล้ว นะ ในตัว ปืนนะครับของพี่โต้งเนี่ยอย่างไรต่อนะครับเปิดออกมาดู นะปรากฏว่าเปิดเสร็จปุ๊บ เจอ ตัวปืนนะครับไม่มีแมกกาซีน อยู่ภายในตัวปืนนะครับแต่ว่า แมกกาซีนนะครับอันนึงเนี่ยบรรจุลูกไว้17นัดนะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงนะที่เอ๊ะทำไมถึงต้องเอาลูกกระสุนเนี่ยบรรจุไว้ในตัวปืนไว้ในแมกกาซีนนะครับขออภัยนะแต่มันก็อย่างว่าแหละนะครับมันเป็นการแสดงเจตนาว่าเราเนี่ยไม่ต้องการใช้อยู่ในกล่องล็อกกุญแจนะเป็นการเคลื่อนย้ายเป็นการนำพาอาวุธปืนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถามพี่โต้งต่อนะครับว่าอ้าวแล้วทำไมถึงถูกตรวจค้นถูกเรียกพี่โต้งก็บอกว่าเขาสุ่มนะจังหวะผมแจ็คพอตพอดีนะน่าจะเป็นดวงด้วยนะครับจังหวะแจ็คพอตก็ไปดูนะครับปรากฏว่ามี ตัวกล่องปืนเนี่ยอยู่ในกระเป๋านะครับอีกชั้นหนึ่งนะแล้วตำรวจท่านก็ยกขึ้นมานะด้วยน้ำหนักนะครับต่างๆเนี่ยก็เลยถามว่าในกระเป๋าคืออะไร นะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยก็จะเอะนะครับว่ามันคืออาวุธปืน นะดังนั้นเจ้าหน้าที่ท่านก็ปฏิบัตินะครับไปตามหน้าที่สิ่งที่เจ้าพนักงานนะครับแจ้งข้อกล่าวหาก็คือเรื่องของการนำพาพกพาปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร นะครับนี่โดนเข้าไปนะครับมาตรา8ทวิแล้วก็นำพาด้วย371ประมวลกฎหมายอาญามาตรา371คือรวมเลยอันที่เกี่ยวข้องโดนหมด แต่ว่าที่หนักคือมาตรา8ทวินะครับนะก็เขียนสำนวน นะครับส่งอัยการเพื่อที่จะไปฟ้องศาล นะครับปรากฏว่าในจังหวะนั้นพี่โต้งก็สับสนและไม่รู้ว่าจะยังไงตำรวจท่านบอกว่าจะต้องมาเซ็นนะเรียกว่าเซ็นเอกสารนะครับเพื่อรับสารภาพนะช่วงจังหวะนั้นพี่โต้งก็ได้โทรหา ญาตินะครับท่านหนึ่งซึ่งท่านก็เป็นทนายความเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยแหละการพูดคุยทางกฎหมายเป็นที่ปรึกษาของพี่โต้งนะครับทางทนายความก็บอกว่าเดี๋ยวอย่าพึ่งนะครับการที่จะไปรับสารภาพเลยเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะต้องดูเนื้อความดูเรื่องของเจตนาก่อนถ้าเผื่อรับเลยเนี่ยผิดเต็มๆนะพี่โต้งท่านก็ไม่ใช่คนที่เน้นนะครับเรื่องของการจะใช้งานตัวปืนแต่มันมีเหตุจำเป็นจริงอย่าพึ่งรับสารภาพนะทางทนายความของพี่โต้งก็บอกว่าอย่าพึ่งละกันนะปฏิเสธไปก่อน แล้วจึงค่อยประกันตัวออกมานะครับวงเงินในการประกันตัวของพี่โต้งเนี่ยอยู่ที่ 15,000 บาท 15,000 บาทนะครับก็ประกันตัว ออกมาจากนั้นก็เตรียมเอกสารนะครับตรงจุดนี้สำคัญนะครับเอกสารเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้าง 1 ก็คือใบป.4 ต้องเป็นฉบับจริง นะถ้ามีอยู่ที่ไหนไปเอามาให้ได้นะครับฉบับจริงของปืนกระบอกนั้นนะครับจุดที่1นะครับต่อไปนะครับก็คือเรื่องของเอกสารนะครับในเชิงของการเดินทางไปธุระนะเช่นนะครับพี่โต้งเนี่ยก็ทำเป็นบริษัทนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องปรับอากาศต่างๆนะแล้วก็มี consult นะครับก็คือจะต้องเดินทางไปที่ต่างจังหวัดตรงนั้นนะเอกสารเนี่ยมันสอดรับกันหรือเปล่านะครับเตรียมมาให้พร้อมเลย นะต่อไปนะครับก็คือเรื่องของเอกสารนะครับการใช้อาวุธปืนการอบรมนะตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อเป็นการแสดงนะครับตัวตนว่าเราเนี่ยรู้นะครับในเรื่องของข้อกฎหมาย เรามีการอบรมนะในเบื้องต้นมาแล้วว่าการที่คนคนหนึ่งจะครอบครองปืนเนี่ยจะต้องรู้อะไรบ้างอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อันนี้เป็นการแสดงเจตนาเบื้องต้นนะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการที่พี่โต้งเนี่ยให้ข้อมูลกับผมนะครับบอกว่าทางจังหวัดที่ไปเนี่ยมีสนามยิงปืนแล้วเพื่อนเนี่ยก็เป็นทหารก็มีการได้พูดไลน์ นะเป็นการสนทนากันเกี่ยวกับเรื่องของว่าถ้าเผื่อว่าไปนะครับที่จังหวัดนี้ แล้วก็มีเวลาเนี่ยอาจจะเข้าสนามยิงปืนนะเพื่อที่จะไปซ้อมนะครับหรือว่าอาจจะไปแลกเปลี่ยนนะครับเรื่องของการยิงปืนกัน อันเนี้ยเป็นไลน์นะครับส่วนตัวนะพี่โต้งบอกว่าตรงนี้เอาไว้ใช้ในชั้นศาลนะครับประกอบเรื่องของเจตนา ทุกสิ่งอย่างที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแสดงเจตนาว่าระหว่างทาง เราเนี่ยไม่ต้องการที่จะใช้อาวุธปืน นะครับแต่มันก็มีความผิดเลี่ยงไม่ได้ในเรื่องของความผิดนะครับบทสรุปนะของเคสนี้นะครับก็คือศาลท่านก็ตัดสินนะครับว่าพี่โต้งเนี่ยมีความผิด นะครับมีความผิดแต่ว่าไม่เคยได้ต้องคดีความใดๆแล้วก็ในเรื่องของเจตนาเนี่ยก็ไม่ชี้ชัดนะครับว่าเป็นการที่จะใช้ตัวปืน นะระหว่างทางนะครับจึงมีเฉพาะโทษปรับนะครับเดิมทีปรับ 2,000 นะครับแล้วก็ลดโทษให้นะครับเหลือปรับ 1,000 บาท นะพร้อมกับคืนอาวุธปืนให้ไม่ถูกริบอาวุธปืน ถือว่าโชคดี นะต้องบอกว่าถือว่าโชคดีมากเพราะว่าถ้าเป็นเคสอื่นๆนะผมว่าอาจจะหนักนะเนื่องจากว่าปืนเนี่ยมันอยู่ ในกระเป๋าติดตัวนะซึ่งมันก็ยากหน่อยแต่ทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันดูที่เจตนาเป็นหลักนะครับเจตนาเป็นหลักเลยถ้าเผื่อว่าเจตนาดีไม่ต้องการที่จะใช้อาวุธปืนมันก็ยังพอที่จะ ต่อสู้ได้ในเรื่องของเจตนาเราแต่ถ้าเผื่อว่าเรามีเจตนาแอบแฝงอื่นแล้วข้อมูล แวดล้อมเนี่ยไม่สอดรับกันอันนี้ก็ยากนะครับอาจจะโดนตัดสิน ในเรื่องของการจำคุกด้วยนะครับถ้าเผื่อว่านำพาปืนติดตัวโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต นะก็ระมัดระวังกันเป็นไปได้นะครับปืนให้อยู่ที่บ้านนอกจากว่ามันจำเป็นจริงๆนะมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนซึ่งเราก็คิดว่าไอเนี้ยมันคือเหตุจำเป็น ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการเตรียมเอกสารต่างๆเนี่ยสำคัญ นะครับก็ฝากเอาไว้เป็นข้อคิดนะครับประมาณนี้วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกไปอย่างสูงนะครับที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ